สวัสดีพี่น้องชาวแอวอ่อนทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างอึ่งก็ได้ลงมาไถรอบที่ 3 เนาะครับ ซึ่งรอบนี้ที่ช่างอึ่งลงมาไถนี่ ช่างอึ่งได้เฮ็ดผานสี่เนาะครับพี่น้อง มันมีโครงเก่าของไอ้ดอกบัวอยู่หั่น ถิ่มไว้อยู่ร้านช่างอึ่งนี่สองโครง ตะโดนล่ะพี่น้อง ถิ่มไว้จนสนิมกิน แล้วก็ใบผานนี่ก็เป็นนั่นใบผานนั่นขนาด 16 นิ้ว ก็จนสนิมกินคือกันแล้วล่ะ นี่ช่างอึ่งก็เลยมาตัดต่อกัน ต่อกันให้มันเป็นผานสี่ แล้วก็เลยเอาออกมาทดลองเบิ่ง เทิงย้านมันไถบ่ได้นะพี่น้อง บัดนี้ช่างอึ่งก็ขนออกมาเบิดเด้ เทิงผานสามผานสี่ บัดนี้ก็เลยเอาผานสี่มาลองใส่ แล้วก็ย่างปรับลองเบิ่ง ปรับไปปรับมา ปรับอยู่คราวหนึ่งอยู่ เพราะว่าบ่ทันเข้าใจมันนะ บัดปรับไปปรับมาแล้วย่าง ไถได้ ไถนิ่ม ไถดีแล้ว บัดนี้ช่างอึ่งก็เลยเอาแอวอ่อนนี่มาประกอบใส่ลองเบิ่งว่ามันสิใส่ได้บ่ เพราะว่ามันยาวคักแหมพี่น้อง มันยาวคักก็พอดี ไอ้ที่ช่างอึ่งลงมาไถรอบนี้ มันเป็นการไถวนทางซ้ายนะพี่น้อง เวลาเฮาเลี้ยวแล้ว ผานมันก็หลีกกับไอ้แอวอ่อน มันก็เลยบ่ชนกัน แต่ว่าถ้าเฮาวนอีกทางหนึ่งอะ คือมันจะชนกัน บัดนี้ก็พอดีคือรอบนี้มันเป็นการวนซ้ายเบิด มันก็เลยไถได้ บัดนี้ที่ช่างอึ่งลงมาไถนี่ก็บ่ได้ไถเร็วเด้พี่น้อง ก็ไถนี่ความเร็วก็ส่ำในคลิปนี่แหละ ไถไปเรื่อยๆ แต่ว่าปรากฏว่าไถไปเรื่อยๆนี่ช่างอึ่งออกมาสวยเติบอยู่ ออกมาประมาณเกือบ 8 โมง แล้วก็มาย่างปรับผานอยู่อีกคราวหนึ่งอยู่ บัดนี้มื้อนั้นน่ะ ที่ช่างอึ่งลงมาไถน่ะ ไถได้ 16 ไร่เนี่ย ขนาดไถไปเรื่อยๆ 16 ไร่ก็ตะเว็นอยู่เด้พี่น้อง ช่างอึ่งก็เลยเข้าบ้าน เพราะว่ามันเป็นเมฆสีครึ้มๆนะ เป็นเมฆสีครึ้มๆ บ่เห็นตะเว็น ก็คิดว่าแม่นมันค่ำ บัดขึ้นมาแล้วมันก็แค่ 4 โมงกว่าๆ ขึ้นมาแล้วก็เลยเข้าบ้านเลย บัดนี้อีกมื้อลุนออกไปไถอยู่คราวเดียวก็แล้ว นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าวนอีกทางหนึ่ง มันสิชนกับแอวอ่อน เพราะว่าผานมันยาวคัก บัดนี้ช่างอึ่งก็สิเอาไปแก้ลองเบิ่งอยู่ เข้าไป เข้าบ้านนี่สิไปแก้ลองเบิ่งว่าสิมีวิธีเฮ็ดได้บ่ที่ถ้าเฮาวนอีกทางหนึ่งมันสิบ่ชนกับแอวอ่อนนะพี่น้อง แต่ว่าดีคักพี่น้อง คือมันได้เร็ว เฮาไถคันเดียวส่ำไปเทื่อละสองคันล่ะ เพราะว่ามันสี่ผาน บัดทีนี้ก็สิมาแก้ลองเบิ่งล่ะ คันมันใช้ได้ คันแก้ใช้ได้ใช้ผ่าน ก็สิเอาออกไปทดลองอีกรอบ รอบต่อไปนี่ รอบที่สี่นี่คิดว่าคันฝนตกดินซุ่มก็สิลงไปหยอดเลยนะพี่น้อง เพราะปีนี้คิดว่าสิเฮ็ดเร็วจักหน่อย นั่นล่ะ เพราะว่าดินมันก็แตก มันก็เนียนดีคักแล้ว แล้วบัดทีนี้อยู่ช่วงนี้นะพี่น้อง แอวอ่อนน่ะมี หมู่เพิ่นก็มาเอาไปเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าหลังจากที่ช่างอึ่งไถขึ้นมานี่เพิ่นก็มาเอาไปหลายคันแล้วเนาะครับ ปีนี้ราคาข้าวบ่ดีเนาะพี่น้อง ราคาข้าวตกต่ำ เฮาก็ต้องหาวิธีลดต้นทุน จั่งที่ช่างอึ่งลงมาไถสามรอบแล้วนี่ เติมน้ำมันนี่ยังเบิดบ่กี่ร้อยเองเด้พี่น้อง เบิดน้ำมันบ่กี่ร้อยเอง คันสมมุติว่าจ้างนี่ 20 ไร่ของช่างอึ่งนี่มันหมื่นกว่าไปแล้วเนาะครับ หลายบาทไปแล้ว บัดนี้ที่ไถเองนี่ก็คือเฮาก็ลดต้นทุนได้หลายเนาะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง รถไถเดินตามเฮานี่มันก็บ่จุกจิก บ่ได้ซ่อม บ่ได้แซมอิหยังจุกจิกนะพี่น้อง ปีหนึ่งเฮาก็ถ่ายแค่น้ำมันเครื่องล้างใส่กรองก็จบ ก็คือเป็นการประหยัดต้นทุนได้คักอีหลี ได้หลายอีหลีเนาะครับ แล้วก็เงินส่วนที่เหลือก็คือเฮาเอาไปจ้างรถเกี่ยวเอาเนาะครับ เพราะว่ายามเกี่ยวมันยาก ช่วงไถได้หั้นนี่เฮาก็ไถเอา เฮาก็ลดต้นทุน แล้วเฮาอยากไถจักรอบก็ไถได้ ไถฆ่าหญ้าไปเรื่อยๆ จนหญ้าตายดีๆเนาะครับ เฮาจั่งค่อยหยอด จั่งค่อยหว่านนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ท่านใดท่านมีท่านพอเนาะครับ ก็โทรหาช่างอึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ของมีอยู่นะครับ คันสบจังหวะที่ช่างอึ่งลงไปหยอดข้าวนี่อาจจะได้หยุดหลายมื้อเนาะครับ เพราะว่าซั่วสิหยอดแล้ว ซั่วสิไปไถไปหยอด ปีนี้ก็คิดว่าสิหยอดสีดีๆจักหน่อยนะครับ สิเฮ็ดใจเย็นๆเนาะครับเนาะ สำหรับผานสี่ คันพี่น้องผู้ใดสงสัยว่าดีบ่ คือดีเนาะครับพี่น้อง ดีได้เร็ว เฮาไถน้ำมันส่ำเก่า ได้หลายกว่าเก่าเนาะครับ มันไปเร็ว ไถบ่จำเป็นต้องเร่ง มันก็ได้หลายเองเนาะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ มันหนักพี่น้อง ยกยาก มันหนัก แล้วก็มันยาวนี่ล่ะ มันยาวเกินไปนี่ล่ะ นี่ล่ะ ข้อเสียของมันคือหนักกับยาวเกินไป แต่ว่าคันเฮาเอาใส่รถได้แล้วนี่ ไถนี่ โอ้ย ดีคักพี่น้อง เพราะว่าที่มันยาวคือมันสิชนกับฮ่องเต้ล่ะ เพราะว่ามันยาวเกินไป เดี๋ยวช่างอึ่งสิหาวิธีแก้ลองเบิ่ง คันว่าแก้ได้ เดี๋ยวลงมาไถรอบหน้า ช่างอึ่งสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ กะจั่งซั้นล่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ท่านใดท่านมีท่านพอก็โทรหาช่างอึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันมีของอยู่เนาะครับเนาะ ฟ้าวมาเอาไปไว้ เดี๋ยวช่างอึ่งลงมาหยอดข้าวแล้วมันสิยาก มันสิหยุดหลายมื้อ คันสบสิมาเอาช่วงนั้นมันสิบ่ว่างเนาะครับ เพราะว่าคันสมมุติว่าฝนตกดินซุ่ม คันช่างอึ่งลงไปไถแล้วนะครับ คือต้องเฮ็ดให้แล้วเนาะครับ เพราะว่าคันเฮาไถแล้วดินมันแห้ง เวลาไปหยอด คันเฮาหยอดบ่ทันมันก็สิบ่เกิดเนาะครับ เพราะว่าดินทรายมันบ่คือดินอื่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ